สาว ฝรั่ง ถ้าเขาแต่งงานเรา เอาเราไปอยู่เมืองนอก แล้วยัง ให้เราไปขายอยู่ นะฝากบอก จากป้าที่ส่งมาจากเมื่อคืนโทรมาโดยตรงเลยไอ้จ๋าเอ้ยเตือนสาวๆแน่ นะ ฝรั่งแมงดาปีกทอง มีอยู่เยอะ ไปเจอป้าขายของกับข้าว ในที่ทำงาน สาวไทยทำงานต่างแดน มี ถ้าโสด หรือ จากการที่เลือกทำแต่ประเภทที่เต็มใจทำ เงินที่ได้ ผัวเอาไปกินหมดอย่าทนอย่าอยู่นะ หาทางออกให้กับตัวเอง อย่าให้ ฝรั่ง <laughs> ได้สบาย เกินกว่าตัวเองที่ ลุกขึ้นมาขายลุกขึ้นมาหาเงิน หาเงินให้ครอบครัว มันเป็นสิ่งดีแต่หาเงินให้ฝรั่ง ปีกทองใช้ และบังคับโกงเรา อย่าหาทำ ป้าฝากบอกทุกคนด้วยนะ ก้าวมาอยู่เมืองนอกแล้วมีโอกาสที่จะทำอะไรได้มากมายถึงแม้จะอยู่จุดตรงนั้น เราก็ต้องยืนและหาได้ด้วยตัวเอง นะคะทุกคน ไปรอฟังคลิปเต็มๆอีกที